สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถแทรกเตอร์ที่หลายคนในวงการเกษตรไทยรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆในประเทศไทยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ทั้งในด้านความแข็งแรงประสิทธิภาพและการประหยัดเชื้อเพลิง Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ขนาดกลางที่เหมาะสำหรับงานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนดินเตรียมพื้นที่การเกษตร หรือแม้กระทั่งงานลากอุปกรณ์เสริมต่างๆ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลที่มีความทนทานและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษตามเกณฑ์สากล ทำให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากขึ้น หนึ่งในสิ่งที่เกษตรกรไทยชื่นชอบใน L สามหกศูนย์แปด SP ก็คือระบบส่งกำลังที่ถูกพัฒนาให้ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีกว่าเดิม รุ่นนี้มาพร้อมกับเกียร์ที่มีหลายระดับความเร็วให้เลือก ทำให้ผู้ขับสามารถปรับการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบดินเหนียวหรือพื้นที่ลาดชัน นอกจากนี้ยังมีระบบ Power Steering ที่ช่วยให้การบังคับเลี้ยวง่ายดายขึ้น ลดความเหนื่อยล้าของผู้ใช้งานแม้จะต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็ตาม ดีไซน์ภายนอกของ Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูทันสมัย แข็งแรงและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าและไฟหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงานกลางคืนหรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อย ตัวรถใช้วัสดุคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศและสภาพการใช้งานที่หนักหน่วง ซึ่งถือว่าเหมาะกับสภาพเกษตรกรรมในประเทศไทยอย่างแท้จริง ส่วนภายในห้องคนขับก็ถูกออกแบบให้กว้างขึ้น มีการจัดวางคันบังคับต่างๆ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก เก้าอี้นั่งถูกพัฒนาใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดินทำให้เกษตรกรที่ต้องนั่งทำงานนานๆรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นจุดเล็กๆ แบบนี้ถือว่าเป็นการใส่ใจรายละเอียดที่ทำให้ L สามหกศูนย์แปด SP แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของแทรกเตอร์รุ่นนี้คือการรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผาลอไถผาลอพรวนเครื่องปลูกหรือแม้แต่รถพ่วงก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดาย ระบบไฮดรอลิกถูกพัฒนาให้มีแรงยกมากขึ้น ทำให้งานหนักๆเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีระบบ พี ที โอ ที่ให้กำลังขับเคลื่อนกับอุปกรณ์เสริมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP ก็ทำได้ง่ายขึ้นมากฝาครอบเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้เปิดปิดสะดวก ทำให้ตรวจเช็คและซ่อมบำรุงในแต่ละวันทำได้อย่างรวดเร็ว ไม่เปลืองเวลาและที่สำคัญยังมาพร้อมกับระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาที่ช่วยเตือนผู้ใช้งานให้ตรวจสอบตามระยะเวลาที่กำหนด ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ สำหรับเกษตรกรไทยที่กังวลเรื่องความคุ้มค่า ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ เพราะคูโบต้าขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความทนทาน ใช้งานได้นานหลายปีโดยไม่ต้องซ่อมบ่อยๆ ค่าอะไหล่ก็ไม่แพงหาง่าย และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลรักษาในระยะยาว เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP ปี สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงหลายด้านทั้งในเรื่องของแรงม้าความทนทานระบบบังคับเลี้ยวและการประหยัดน้ำมันซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นและประหยัดต้นทุนมากขึ้นถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คู่ใจ ในภาพรวมแล้ว Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรกลการเกษตรธรรมดา แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยที่สามารถยกระดับประสิทธิภาพในการทำเกษตรของไทยได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือรายใหญ่ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อแทรกเตอร์รุ่นไหนดี ผมแนะนำให้ลองไปดู Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP ด้วยตัวเองรับรองว่าจะต้องประทับใจกับสมรรถนะและความสะดวกสบายที่ได้รับแน่นอน เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ที่ทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึกแทรกเตอร์ Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Speedster Squad หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจในแทรกเตอร์ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Speedster Squad ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องจักรใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถแทรกเตอร์ที่หลายคนในวงการเกษตรไทยรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Kubota Siam L สามหกศูนย์แปด SP รุ่น